บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ตั้งอยู่ซอยนาคประสาทอุทิศ ซึ่งเชื่อมต่อถนนอนันตบริหารกับถนนมิตโย ตรงกันข้ามป้ายโรงเรียนอนุบาลหนองหานวิทยายน บ้านหลังนี้ถ้าคนจำได้ตั้งอยู่ในเนื้อที่ของบ้านคุณตาตา ก็คือพ่อตู้ตา คุณยายใหม่ ถ้าคนหนองหานสมัยแต่กี้นี่สิจื่อได้ ตู้ตานี่สิขายน้ำแข็งใส คุณยายใหม่นี่สิเฮ็ดแหนมขาย เป็นคนที่เฮ็ดแหนมแซ่บที่สุดในอำเภอหนองหานเจ้าแรกเลยค่ะ พอคุณตาตากับคุณยายใหม่เพิ่นเสียชีวิต ลูกเต้าก็เลยขายที่แบ่งกันเนาะ คุณยายนางขายบักพร้าวเพิ่นก็เลยซื้อเอาไว้ แล้วก็สร้างบ้านเป็นบ้านหลังนี้ขึ้นมา สร้างได้ 30 กว่าปีแล้วล่ะค่ะ ตอนสร้างเพิ่นก็ใหม่ เพิ่นก็งามเนาะ พออายุหลายขึ้นก็คือคนนั่นล่ะ มันก็แก่ชราทรุดโทรมก็ต้องเฮ็ดใหม่ เพราะว่ามันมีปลวกขึ้นเทิงหลังคา คุณยายแดงขายบักพร้าวเพิ่นก็หน่ายหลาย ปลวกฆ่าเท่าใดก็บ่ตายจักเทื่อ ฆ่าแล้วฆ่าอีกบ่ตาย เพิ่นก็เลยขายให้น้องปุ้มปุ้ย น้องปุ้มปุ้ยก็ย้านเป็นอาหารปลวกเบิดหลัง น้องปุ้มปุ้ยก็เลยไปติดต่อช่างมาเฮ็ดหลังคาใหม่ กะทั้งยากเวียกของน้องปุ้มปุ้ย เพิ่นก็เลยบอกแม่มาซอยเบิ่ง แม่มาเพิ่นก็ม้างสังกะสีออกแล้วเนาะ คือเห็นหั่นล่ะ ยายก็เลยถามว่าสิเฮ็ดจักมื้อล่ะลูก หลังคาเทิงยังสิแล้ว ช่างก็ว่าเฮ็ด 10 กว่ามื้อ ยายก็ตกใจ ยายก็เลยว่า ป๊าด เฮ็ดจั่งใดคือนานแล้วแท้ ฝนสิบ่ตกฮำบ่ ช่างก็ละว่า บ่ตกดอกครับยาย ผมเบิ่งแล้วว่าบ่ตก หมดฝนแล้ว ยายก็ว่าคือเป็นผู้หยั่งรู้แท้น้อ ยายคือย้านแท้น้อ ถ้าตกลงมานี่สิรับประกันบ่ล่ะ เพิ่นก็ว่าความเก่าบ่เป็นหยังดอก ยายก็เลยเอิ้นไปเบิ่งของอยู่ทางในบ้าน เบิ่งของดูนี่ ถ้าฝนตกเปียกของยายเสียหายบ่แม่นน้อยๆ เด้ เพิ่นเห็นของเพิ่นก็เลยตกใจ เพิ่นก็เลยฟ้าวเฮ็ดให้ ก็ว่าอยู่ผมก็ยากยากสิไปเกี่ยวข้าว ก็ว่าถ้าไปเกี่ยวข้าวแล้วฝนตกสิเสียหลายเด้ บ่แม่นน้อยๆ ให้เลือกเอาว่าสิเอาหยัง เพิ่นก็ชั่งใจเบิ่งแล้ว เพิ่นก็เลยว่าเอาทางนี้ดีกว่า บ่ต้องเสียหยังหลาย เพิ่นก็เริ่มลงมือม้าง แล้วก็เอาเหล็กโครงสร้างขึ้นไป ยายก็เลยมาตรวจงานเบิ่งเนาะ ยามยายว่าง ยายก็เลยว่า เอาคือเอาเหล็กน้อยแท้น้อไปตั้งเทิงไม้ ถ้าฝนมานี่ ลมมาแฮงๆ นี่มันสิบ่ ตึมขึ้นไปสิบ่เงิบหงายเงิบไปทางหลังบ่น้อว่าซั่นดอก เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังดอกยาย มันแข็งแรงอยู่ ยายก็ถามลูกสาว ผู้ใดเป็นผู้สั่งเหล็กน้อ ลูกสาวก็ว่าช่าง โอ้ย ช่างก็จะแม่นสั่งอันเหล็กน้อยแท้น้อ ว่าซั่น มาตั้งอยู่เทิงหัวเสา เบิ่งดูหั่น ไม้กับเหล็กมาตั้งกันซื่อๆ มันก็สิคือเอากล่องมาตั้งใส่กัน บ่ได้เด้บักหล่า แบบนี้นี่ ไปกับลมง่ายที่สุดเลยเด้ ว่าซั่นดอก ยายก็เลยว่า เสาหลักนี่ หกเสานี่ คือหน้าสามเสากับหลังสามนี่ มันสิต้องมีเสาเหล็กใหญ่ๆ มายึด ใส่น็อตยึดกับหัวเสาที่มันเป็นเสาบ้านอีหลีพู้นเด้ มันจั่งสิอยู่ ว่าซั่น เพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ยายก็ว่า เอา ถ้าเป็นหยังต้องคืนมารับผิดชอบเด้ ว่าซั่นดอก เพิ่นก็เลย เอา กะซั่นก็ซื้อเหล็กมา ก็เลยเฮ็ดให้เนาะ ก็ถือว่า โอ้ เพิ่นก็ดีอยู่ค่ะ เพิ่นก็เว้าง่ายอยู่ดอก บัดแล้วมันก็แล้วเนาะ แต่กี้เป็นจั่งซี้ก็สิ หัวเสาก็สิโลนๆ ซื่อๆ เนาะ บัดทีนี้เพิ่นก็สิบากหัวเสา แล้วก็ตั้งขึ้นไป ค้ำเหล็กพวกนั้นเชื่อม ตรงใดบ่ดียายก็ให้เชื่อมใหม่ ยายก็บอกว่ายายเฒ่าแล้ว ยายขึ้นไปตรวจงานบ่ได้ ยายสิให้ช่างของเทศบาลเพิ่นขึ้นไปเช็คงานให้ก่อนสิเอาหลังคาสังกะสีลงเนาะ ยายก็เลยสั่งว่าจั่งซั้น เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้อย่างดีเลย บัดทีนี้ก็ต่อเสาขึ้น เชื่อมด้วยน็อตตัวใหญ่ๆ เสาละสองน็อตอย่างดีเลย ถูกใจยายแล้ว บัดนี้ก็ยายก็เลยว่า เอาสังกะสีลงซะ บัดนี้ สังกะสีสันไทยเนาะ บ่ขึ้นสนิม สังกะสีนี่ก็ดีดี สมัยนี้นี่ เพิ่นเอาโฟมอัดเข้าไปทางใต้อย่างดีเลย แล้วก็สิบ่ฮ้อนทางในบ้าน บ่เป็นฮูนำร่องสังกะสี นกหนูปูปีกก็เข้าบ่ได้ การเฮ็ดงานมื้อนี้ก็เป็นตาลิโตน ลิโตนช่าง สงสารลิโตนหลาย เพราะว่าแดดก็ฮ้อนฮ้อน เพิ่นก็ฟ้าว เพิ่นก็บอกยายอยู่ พวกผมฟ้าวนำยาย เพราะว่าพวกผมย้านฝนตก พวกผมก็บ่ประมาท ดีกว่าถ้าเป็นหยังมามันสิลำบาก ช่างผู้หนึ่งเพิ่นก็เลยหัว เพิ่นก็เลยว่า พวกผมบ่มีเงินสิเอามาชดใช้ให้ยายเด้ ว่าซั่น ยายก็เลยว่า เอา กะซั่นเฮ็ดนำยายล่ะ ถูกแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นท้วงหยังก็เฮ็ดโลดนะ มันสิดีที่สุด มันสิบ่มีแนวเสียหาย เขาเอิ้นว่าผู้เฒ่าบ่ประมาท ต่อไปยามเฮาเฮ็ดงาน เฮาก็สิเฮ็ดด้วยความคิดวิเคราะห์ คิดถึงความเป็นเหตุเป็นผล สิ่งที่มันสิเกิดขึ้น สิ่งที่คาดการณ์บ่ได้ เฮาก็อย่าประมาท พอลูกเต้าเพิ่นมุงหลังคาให้แล้ว ยายก็บ่ว่า ขอให้มีหม่องปิดฝนบ่ให้สาดเข้าไปในเฮือนนั่นก็พอแล้ว เอาเท่านี้ก่อนก็บ่เป็นหยัง แล้วลูกก็พากันไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วก็จั่งมาเฮ็ดต่อ ยายก็บ่ได้ว่าจักเม็ด ลูกเต้าเพิ่นก็ดีใจอยู่ดอก เฮ็ดเมิดมื้อ เฮ็ดงานมื้อนี้ เฮ็ดเมื่อย เหลืออีกบ่กี่แผ่นก็สิเต็มแล้วเด้หั่น ยายก็ลุ้นให้กำลังใจ เอาเด้อลูกเด้อ อดทนเอา มันได้เฮ็ดแล้ว นี่ก็ดีแล้วที่เฮ็ดให้ยาย มื้ออื่นนี่แล้วแล้วนี่ก็พากันไปไสก็ไปโลด เขาก็ฮ้องลงมาแต่เทิงหลังคา เขาก็ว่า คุณยาย พวกผมเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยเด้มื้อนี้ พอเฮ็ดแล้วมื้อแลงนี่ ให้ผมจักกลมแหน่เด้อยาย ว่าซั่น ยายก็เลยว่าบ่เป็นหยัง ได้เลย จัดให้